สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดึงลิงก์สมัครนะครับ เป็นแบบ Binary Auto Room นะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาที่แอป Xman นะครับ ที่เป็นแอปของพวกเราเองนะครับ แตะเข้าไปหนึ่งที่นะครับ แล้วเราเข้ามาหน้าหลักหน้าหลักของเรานะครับ หน้าหลักก็จะเป็นหน้านี้เนาะนะครับ เวลาที่พวกเราอยากจะได้นะครับในเรื่องของลิงก์เพื่อที่จะแชร์ออกไปหาสมาชิกหรือว่าผู้มุ่งหวังนะครับ เราสามารถเข้ามากดสร้างลิงก์ที่ตรงนี้เมนูนี้ได้เลยนะครับ ผ่านหน้าแอปของเรา แต่เราต้องมีในเรื่องของ ไอ ดี หรือว่า ชื่อที่เข้าระบบ ของ Xman ก่อนนะครับ ให้พวกเราเข้ามากดสร้างที่ตรงนี้ได้เลย เมื่อพวกเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอหน้าที่สร้าง คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราแตะที่เมนูลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ของพวกเราที่เป็นลิงก์สมัครนะครับ ให้ทุกท่านดูสังเกตดูลิงก์ตรงนี้ นะครับ จะเป็นลิงก์ Xman นะครับ ให้เราแตะเลื่อนนะครับมาด้านท้ายๆนะครับ จะมีตัวเลขนะครับต่างๆที่เป็นชื่อหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะให้เราดูที่เท่ากับนะครับ เมื่อเราเห็นเท่ากับแล้วนะครับ ให้เราแตะหนึ่งทีแล้วก็กรอก ไอ ดี ของเราที่ใช้งานหรือว่าเข้าระบบลงไป ยกตัวอย่างนะครับของผม นะมี ไอ ดี ในระบบ Xman ผมก็จะกรอกลงไป ที่เป็นชื่อเข้าระบบของเรา ให้กรอกลงไปเท่านี้ นะครับ แล้วทุกท่านนะครับก็สามารถที่จะสร้างสร้างเป็นของเราเองได้ ถ้าเกิดอยากจะ Copy ลิงก์ไปให้ทุกท่านแตะแช่ค้างไว้เลย กดค้างไว้หนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ให้เรามากดคัดลอก กดคัดลอกหนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็จะได้ลิงก์ในระบบของเราไป แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เป็น คิว อาร์ Code นะครับ ให้ทุกท่านแคปหน้าจอนะหรือว่าจะกดเซฟตรงนี้ก็ได้ ถ้าเซฟตรงนี้มันจะเข้าไปอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดของโทรศัพท์เราอาจจะหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นเอาความชัวร์ก็คือให้ทุกท่านแคป หน้าจอเอาตรงนี้แล้วเอาไปติดในภาพเพื่อให้นะครับผู้มุ่งหวังของเราสามารถที่จะ เรียกว่าสแกนแล้วก็นะกดตามลิงก์เข้าไปสมัครกรอกสมัครได้เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างเวลาที่พวกเราแคปหน้าจอหรือว่าเอาลิงก์ไปแล้วเราจะใช้งานยังไง ให้ทุกท่านกดไปที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ของทุกท่าน ไลน์ส่วนตัวของท่านเลย ถ้าเกิดทุกท่านอยากรู้ว่าหน้าตาลิงก์ของตัวเองเป็นยังไง เข้าไปที่ ไลน์แชทหรือว่าแชทของตัวเองเนาะนะครับ แล้วก็กด ที่ลิงก์วางนะครับ พอวางปุ๊บเราก็จะเห็นหน้าตา ลิงก์สมัครของเรา นะครับ ให้ทุกท่านกดส่งลองดูนะครับ เมื่อเรากดส่งลองดูเราจะเห็นหน้าตาเป็นลิงก์ของเรา นี่คือหน้าตาลิงก์ของเรา นะครับ เราจะเอาไปแปลงเป็นลิงก์ใหม่ก็ได้ นะครับ หรือว่าเราจะใช้งานลิงก์นี้ส่งไปให้ นะผู้มุ่งหวังหรือว่าลูกทีมของเราก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากจะใช้เป็น คิว อาร์ Code เราก็แคปมาเราก็เอามาติดตรงนี้เหมือนนะ คิว อาร์ Code แล้วเราจะใช้งานได้ยังไง ให้ทุกท่านแตะไปที่ลิงก์ได้เลย มันก็จะมีชื่อพวกเราที่เป็นหน้ากรอกสมัครเห็นไหมครับ มันก็จะมีในเรื่องของชื่อเราเป็นผู้สปอนเซอร์ แล้วก็ชื่อเต็มเราใคร แล้วเราก็จะให้ไป Binary Auto Room ไปที่ซ้ายฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเงี้ย ให้เรากดเลือกได้เลย เอาเป็นว่ากรอกสมัครได้ตามปกตินะครับ สมัครฟรีก็แตะฟรีตรงนี้ นี่คือวิธีการกดลิงก์นะครับ สมัครหรือว่าดึงลิงก์สมัครออกมาจากระบบ Xman นะครับ ส่วนวิธีการสแกนเราจะเช็คข้อมูลที่เราสแกนยังไง ให้ทุกท่านมาที่นะตรงนี้เลย ตรงที่สแกนนะครับ ที่ตรงค้นหานี้ให้เราแตะนะรูปสแกนมา แล้วเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงที่นะสแกน คิว อาร์ Code เป็นรูปภาพให้เราแตะนะครับหนึ่งที เราก็จะเห็นรูปภาพที่เราแคปมานะครับ เหมือนที่ผมแคปมาตะกี้นะครับ เราก็แตะไปที่รูปภาพที่เราแคปมา เมื่อเราแตะมาปุ๊บ มันจะเห็นในเรื่องของลิงก์นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาให้เราแตะตรงนี้เลย มันก็จะเข้าไปสู่หน้าหลักของเราตะกี้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ง่ายๆ วิธีการแชร์ลิงก์นะครับ ก็ประมาณนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ในเรื่องราวข่าวสารต่างๆ หวังว่าทุกท่านจะมีรายได้จาก Xman ของพวกเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ